ไทยนี่ อายุค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามาครึ่งชีวิตแล้วแต่ดูไม่ออกมีศัลยกรรมไหมถามจริง
อ๋อดูไม่ออก
อุ้ย
อ๋อ
จ้า อะไรเป็นไร
เพราะว่าศัลยกรรม
ผมเนี่ย
เป็นไรเป็นไร
หนูยังเฉยๆฮะหนูตกใจแทนแอร์
เดี๋ยว
เดี๋ยวจริงๆผมมีปัญหาเรื่องตาผมคล้ำมากมันโบมันลึกแล้วก็มันเป็นก้อนคิ้วเนี่ย
อ่า
ไอ้ที่มันตกลงมามันเหมือนหมาเศร้าแล้วพี่หางตามันตกเนี่ย
ค่ะ
แล้วหางตามันจะปิดข้างนึงอ่ะเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วผมถึงใส่แว่นอยู่ตอนนั้นตัดสินใจไปทำเขาก็เกลี้ยกล่อมไม่เจ็บนู่นนี่ไม่เจ็บดึงขึ้นไปข้างบน
อ่า
เข้าใจฮะ
นะครับเพื่อให้มันตึงขึ้นเราอายกันจริงๆเฮ้ยไทธนาวุฒิทำหน้ามาว่ะโอ้โหตายเลย
อย่าไปคิดว่าทำศัลยกรรมอะไรอย่างนี้นะครับพี่ของพี่ถือว่าทำน้อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ถ้าทำเยอะๆทางนี้ฮะพี่
นี่
ช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะพี่แช่มค่ะเห็นได้ยินมาว่าพี่เนี่ยได้มีการผันตัวเองไปเป็นเกษตรกรด้วย
ครับผม คำว่าเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
ผมเป็นมานานแล้วครับก็จะมาเห็นชัดๆเนี่ยตอนช่วงที่โควิดนี่แหละครับที่ว่าผมเนี่ยกับครอบครัวกับเด็กๆที่เรียนออนไลน์อยู่บ้านเนี่ยนำผลิตภัณฑ์จากบ้านจากสวนเนี่ยครับมาแปรรูปในตลาดของการแข่งขันเนี่ยครับมันสูงมากสวนนู้นก็มีอินทผลัมเราจะเห็นอินทผลัมในบ้านเราเนี่ยขายผลสดกันค่อนข้างเยอะพวกผมก็เลยแบบว่าคือแฟนเนี่ยเขาจะชอบทำกับข้าวทำอาหาร
อืม ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าลูกเราไม่กินนะครับ
อืม
ลูกเราไม่กินอินทผลัมลองมาทำเป็นน้ำลองมาทำเป็นคุกกี้ลองมาทำเป็นไอศครีมดูว่าเด็กจะกินไหมเด็กเขากินแล้วเราก็เลยแบบว่ามีเป้าหมายว่าแบบถ้าเราทำให้ลูกเรากินแบบว่ามันเริ่มต้นมาจากความสุขของครอบครัวครับเราก็เลยอยากจะให้ครอบครัวอื่นเขาแบบได้กินอย่างลูกเราบ้างพอทำก็เริ่มแบบอยากขาย
สวนอยู่ที่ไหนครับพี่แช่ม
โคราชครับ
ชื่อสวนว่า
เพราะมาก
ชาลีน่ามาตินครับ
คู่นี้โดยเฉพาะไทยในฐานะที่เป็นพี่ชอบช่วยเหลือน้อง
ช่วยจนโดนหลอกด้วยคนเนี้ย
ร้านอาหารนะถามสิคนแน่นเอียดเลยคนแน่นเลย
ครับ ครับ
แล้วตังค์มันหายไปไหนหมดร้านอาหาร
ก็มีแต่เพื่อนนะครับ คนอื่นเข้าไม่ได้ อันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตปิดให้ผม
อืม
ยังไม่ได้ทำพิธีเปิดปิดเลย
อ๋อเหรอ
กินทุกอย่างโอ้โห มีแต่เพื่อน
คู่นี้ดูสนิทกันมากเลยอยากรู้ว่ามีอะไรที่อยากจะบอกกันไหมคะ
ก็เห็นทุกสุขกันอย่างเงี้ยครับ
เวลาทุกข์ก็อยู่คนเดียวอ่ะ
อ้าว
อยากให้พี่เขามีสุขภาพที่ดีเป็นเหมือนรุ่นพี่เป็นพี่ที่สามารถประคองตัวเองอยู่ในวงการซึ่งเราก็แบบอย่างนั่นคือมาตรฐานของความเป็นไท ธนาวุฒิ
คือพี่ชายคนหนึ่งแหละ
อย่างเนาะ
ใช่ครับ
เป็นทั้งพี่ชายเป็นทั้งเพื่อนและไทยอยากบอกอะไรน้อง
ผมว่าแช่มเขามีชีวิตที่สมบูรณ์มากมีลูกที่น่ารักมีภรรยาที่น่ารักเขาประสบความสำเร็จแล้วเพียงแต่ว่า จะทำไงก็เหมือนชื่อเสียงเราอะทำไงให้มันมีความสุขอยู่กับทุกวัน
ที่แน่ๆถ้ากินร้านอาหารให้ผ่านไปแถวเส้นกาญจนาภิเษก
ซอย 9 บาจิก้าหรืออยากไปกางเต็นท์อยากไปฟังผมร้องหรืออยากทำอาหารสุขเดี๋ยวผมจะลงในเพจว่าผมอยู่วันไหนจะทำกับข้าวให้ทาน
เพจชื่ออะไรเพจชื่ออะไร
Buffalo View
วิว
Buffalo View โอเค
ครับผม